สำหรับวันนี้จะมีเครื่องคามิโอ V4 Pro มาแนะนำที่มาพร้อมหน้ากว้างการตัดชิ้นงานถึง24นิ้วและมาพร้อมแผ่นรองตัดขนาด24นิ้วอุปกรณ์ที่มีมาในตัวเครื่องจะประกอบไปด้วยใบมีดและอะแดปเตอร์สำหรับใบมีดสำหรับอุปกรณ์ต่อไปจะเป็นอะแดปเตอร์สายไฟสำหรับตัวเครื่องและจะมีสายไฟทั้งหมด3เส้นให้เลือกใช้งานสาย USB 1เส้นบริเวณด้านข้างของตัวเครื่องจะมีปุ่ม power สำหรับเปิดปิดตัวเครื่องและช่องเสียบสาย USB ต้องเสียบอะแดปเตอร์บรวณด้านหน้าตัวเครื่องฝาสามารถเปิดขึ้นได้ด้านในจะประกอบไปด้วยช่องใส่ใบมีดสองหัวและด้านข้างจะมีช่องสำหรับเก็บอุปกรณ์ตัวเครื่องรุ่นนี้มากับตัวฟีดและตัวล็อกสามารถปรับระดับเพื่อย,ยึดวัสดุที่ตัดได้หลายขนาดตัวเครื่องจะมาพร้อมกับแมตซัพพอร์ตตัวป้อนงานแบบถอดประกอบได้รองรับในการตัดแบบแผ่นและแบบม้วน มาดูวิธีการประกอบแมทซับพอร์ตนำตัวโลประกอบเข้ากับซ้ายขวาของตัวเครื่องได้เลยแล้วก็นำวัสดุตัวนี้มาขัดเอาไว้ ถ้ากรณีที่ประกอบลักษณะแบบนี้จะใช้สําหรับในการตัดกับวัสดุผิวเรียบทั่วไปนะครับแต่ถ้ากรณีที่ต้องการตัดเฟกที่เป็นม้วนหรือว่าสติ๊กเกอร์ที่เป็นม้วนเนี่ยให้นําตัวแกนที่อยู่ตรงกลางออกตัวโลเนี่ยสามารถปรับขนาดได้ตามความเหมาะสมหรือว่าตามหน้ากว้างสติ๊กเกอร์ที่ต้องการตัดสำหรับด้านหลังจะมีใบมีดไว้ตัดเฟกหรือสติกเกอร์แบบม้วน สนใจติดต่อไอดูโปรไอเดียเชียงใหม่